ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล
They wanna hold me back, I said you must be joking. And I ain't missing them, my shots gon' leave me open. They can't stop me now, I got some motion. I got some motion. They wanna hold me back, I said you must be joking. Look at me cool and calm, collected, yeah, I'm coasting. You can't stop me now, I got some motion. I got some motion, okay.
สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุ่มปฐมครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ กับเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้ นี่คือกระบะไฟฟ้าคันแรกของ Toyota Toyota TRAVO-e ในคลิปที่แล้วเราพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ในความเป็นกระบะ Travo ตัวใหม่ของ Toyota นั่นคืออยู่ในหัวใจของเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร แต่ในคลิปนี้ขอพาท่านผู้ชมมาเจอกับความเป็นกระบะไฟฟ้าคันแรกของ Toyota ผลิตที่บ้านเราส่งขายทั่วโลกบ้านเราตั้งเป้าขายไว้ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ ปีละประมาณ ห้าร้อย คันเท่านั้นแน่นอนครับ ด้วยวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมยังไม่รู้ระดับราคาว่าราคาเป็นเท่าไหร่ แต่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาคือกลุ่มลูกค้าที่เป็นแบบ บี ทู บี หรือเป็นในลักษณะของธุรกิจเท่านั้น ในกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมว่าคู่แข่งเขาเจอแน่ๆกับเจ้า Riddara RIDDARA RD6 เนี่ยเราขับกันแล้ว เรารู้แล้วว่า feeling ของกระบะไฟฟ้าที่ขายในบ้านเราก่อนหน้าเจ้าตัว TRAVO-e เนี่ยเป็นอย่างไร ตัวนั้นเนี่ยขับมาแบบ เอส ยู วี ล้วนๆ feeling การขับโคตรเร้าใจ ในความเป็นกระบะแต่ feeling เอส ยู วี แต่เจ้า TRAVO-e ตัวนี้เน้นในเรื่องของการใช้งานการบรรทุกมีไลฟ์สไตล์เล็กน้อยเพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ เพราะเจ้าตัวนี้นะครับพละกำลังเยอะนะท่านผู้ชม เป็นมอเตอร์คู่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้ามอเตอร์หน้าเนี่ย สองร้อยห้า นิวตันเมตร มอเตอร์หลัง สองร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่นะครับเป็น เอ็น เอ็ม ซี นะลิเธียมไอออนนะขนาด ห้าสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์อาว fast charge สิบ กิโลวัตต์นะครับถ้า เอ ซี นะ สิบ กิโลวัตต์ ถ้า ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แต่ range ระยะทางเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เยอะ range ระยะทางตัวนี้ สามร้อยสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC ใช้จริงๆ ก็น่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง อันเนี้ยผมถามทางฝ่ายเทคนิคของ Toyota เขาแล้วนะ Full load นะ ที่วิ่งระยะทางเนี้ย Full load หรือไม่ Full load วิ่งระยะทางที่ใกล้เคียงกัน ก็แปลว่าถ้าคุณใส่น้ำหนักเต็มที่เขาแนะนำ เจ็ดร้อย กว่ากิโลกรัมเนี่ยวิ่งไกล สองร้อยแปดสิบ กิโล ถึงแม้ว่าจะไม่ full load ถึงแม้จะวิ่งตัวเปล่าก็ สอง ร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเหมือนกันอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของแฟนๆแล้วกันเรามาดูหน้าตาของเจ้าตัว TRAVO-e ดีไซน์ผมว่าดู tough ดูแมนเหมือนกับเจ้าตัว Travo ปกติแหละไฟหน้ามาแบบนี้ลากมามีโลโก้โตต้าด้านหน้ากล้องรอบคันมีมาให้คุณอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์ option ในเรื่องของความปลอดภัยไฮเทคมาเต็มอันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้ว่า Toyota ทำการบ้านมาดีในครั้งนี้บอกแล้วว่าเขารบดุเดือดแน่ๆทัพใหญ่ลงมาเองน่าสนใจแต่ดีไซน์เนี่ยผมชอบดีไซน์กระจังด้านหน้าเนี่ยมันดูแบบ tough tough ดูแน่นๆดีนะกระจังตรงนี้ไม่ได้เป็นซี่แล้วนะแต่มาเต็มๆเป็นแผงเต็มๆแบบนี้นะครับมี grille นี้มาดูจาก body ดูจากดีไซน์ผมว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่เลยนี่ไฟมาให้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้ Daytime Running คุณลากแบบนี้นี่ดีไซน์ตรงนี้เหมือนเจ้าตัว Overland อยู่แล้ว นะครับ มี แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในเรื่องของ body ในเรื่องของการป้องกันแบตเตอรี่ที่อยู่ในแชสซีตัวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาป้องกันอย่างไรเขาบอกว่าเป็นแบบ Diamond Guard เลยนะป้องกันในเรื่องของแบตเตอรี่ที่จะกระแทกจากด้านล่างขึ้นมานะเวลาเราเข้าไปออฟโรดหรือวิ่งในทางที่ขรุขระเขามีการป้องกันแบบไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ยาง Dueler เอ ที นี่โอ้โหให้มาไม่แย่ไว้ Bridgestone ตัวนี้นะครับและดีไซน์ของล้อนี่ครับท่านผู้ชมเขาจะทำล้อออกมาตรงนี้เป็นเรียบๆด้านขอบนี้เพื่อลดในเรื่องของแรงเสียดทานของลมนะยางซีรีส์ยางนะครับก็ดูดีนะดูใหญ่ใช้ได้นะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด อันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด ใช้ได้ใช้ได้เป็น เอ ที มานะครับชาร์จ เอ ซี ดี ซี นะอย่างที่บอก เอ ซี ชาร์จได้ สิบ กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี ชาร์จได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะอันนี้ถือว่าดีนะสีดำ นะกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้ นะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับชายบันไดมาอันนี้ให้มาเหมือนตัว Overland นะครับตรงนี้ก็มาเป็นแบบรังผึ้งนะครับแต่ยังไม่ได้เจาะรูนะอันนี้เป็นรังผึ้งธรรมดาก็เพิ่มการยึดเหนี่ยวนะครับมือจับเป็นสีดำตัวนี้เป็นดำลางมาสี่ประตูนะตัวนี้เป็น double cab หมดนะครับไม่มีตัว single cab นะถ้าตัว TRAVO-e เป็น double cab ทั้งหมดด้านท้ายนะครับมี TRAVO-e อยู่ตรงนี้สติกเกอร์นี้ก็สวยดีล้อหลังมาเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาดูในเรื่องของน้ำหนักบรรทุกนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยตัว TRAVO-e เนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของแหนบในเรื่องของช่วงล่างเพื่อให้รับน้ำหนักบรรทุกได้เพื่อให้สมบุกสมบันได้เพราะเจ้าตัว TRAVO-e เนี่ยเราเห็นว่าเป็นกระบะไฟฟ้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระบะไฟฟ้ากลุ่มนี้เนี่ยมองที่ตลาดส่งออกเป็นหลักด้วยในบางครั้งเราอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเขาทำมาเป็นขับสี่ต้องรู้ว่าทาง Toyota วางแผนเอาไว้ว่ารถคันนี้ส่งออก มากกว่าขายในประเทศ ผลิตปีนึงเนี่ยนะครับเป้าขายปีนึงเนี่ย ห้าพัน คัน ขายบ้านเราแค่ ห้าร้อย คัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทั้งหมด นั่นหมายความว่าตลาดหลักของเขาอยู่ที่ตลาดส่งออก และพื้นที่การใช้งานของเขาเนี่ยไปเป็นรถเหมืองนะครับไปเป็นรถขนส่งจริงๆ ดังนั้นเนี่ยเขาถึงออกแบบมาว่าเป็นขับสี่ช่วงล่างที่แน่นหนาและทนทานแบบนี้นะครับ มีนี่ ขึ้นด้านข้างนะครับ เหมือนกับเจ้าตัว Travo นะ ด้านท้ายเหมือนกันนะ ไฟนะครับนี่โอ้โห แต่นะมันยังเป็นหลอดเลยนะ อันนี้เหมือนโอ้โห Toyota Land Cruiser เอฟ เจ ก็เป็นหลอดเออนะก็ใช้ไปประหยัดไป ดีไซน์ตรงนี้นะ เป็นรังผึ้งนะครับ เป็นพลาสติก เซ็นเซอร์หลังมีให้นะ ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ เป็นปั๊มจมลงไปแบบนี้ มีอ c เซสซอรีแต่งด้วย มีใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นอ c เซสซอรีแต่งใส่เป็นสีดำก็ได้ เป็นสีเทาก็ได้ มีอ c เซสซอรีให้นะครับ มือจับตรงนี้เป็น Hilux นะครับ ไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟทับทิม อุ้ยไม่มีตัวหน่วง นะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวช่วยเลยนะครับ ไม่มีตัวช่วยพยุงลงนะ แต่ถ้า นี่ ตัวขึ้นมีนะครับ ตัว ช่วยเรียกว่ารถแรงยกของเรานะครับ ช่วยผ่อนแรงนะในด้านท้ายมีให้ อันนี้ก็เหมือนกับเจ้าตัว Overland นะครับของตัว Travo นะที่มีตัวผ่อนแรงเวลายกแต่เวลาลงเนี่ยลงเต็มๆเลยเนี่ยหนักๆเลยเนี่ย นะลงแบบ นะ เขามีอ c เซสซอรี่ด้วยนะ มีอ c เซสซอรี่ขายด้วยนะ ถ้าคุณอยากได้ทั้งยกเบานะครับ ลงเบา สามพันเก้าร้อย นะครับ โหใจร้ายว่ะให้มา ทั้งทีให้มาทั้งสองด้านก็ไม่ได้นะครับ อี วี อยู่ตรงนี้นะ สวยไหมท่านผู้ชมมองว่าสวยไหมผมว่ามันก็พอใช้ได้แล้วนะในเรื่องของฟังก์ชันใช้งานก็เอามาเข้ามาอยู่ในโปรแกรมของการผลิตเข้ามาผลิตในโครงการ อี วี ก็คือเอาเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เข้ามาแล้วก็ผลิตใช้คืนในบ้านเราเป็นเจ้าตัว TRAVO-e ไปไปดูด้านในดีกว่าครับว่าฟังก์ชันการใช้งานเป็นอย่างไรและดีไซน์เขาเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเปิดมานะผมชอบนะเจ้าตัว Travo ตัวนี้เนี่ยผมชอบดีไซน์กระจกเนี่ยมันดู tough มันดูบึกบึนดีแล้วเนี่ยวัสดุดี อันนี้ต้องยอมรับว่าโตโยต้าทำการบ้านมาดีในเรื่องของวัสดุนะครับในเรื่องของวัสดุที่ใช้งานเนี่ยตัวนี้จะเป็น hard นะแต่ว่าดูดีไม่ดูก้องแก๊งนะครับ <laughs> ผมว่าดูดีกว่า Land Cruiser เอฟ เจ อีกนะครับมือจับเป็นสีเทาดำนะตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ มีที่ใส่ของตรงนี้ที่ใส่ของตรงนี้ที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าว่าเขามีอะไรให้คุณบ้างครับผมมา มือ โหนตัวขึ้นไปด้วยนะจ๊ะนี่ไม่ขี้เรเว้ยปะเดี๋ยวไปนั่งข้างในกันครับผม นี่ครับเบาะเบาะนั่งนะครับเหมือนเจ้าตัว Travo ยกได้เหมือนกัน นะ ยกนี่ นะครับก็ใช้ได้นะก็ยกมาก็โอเคนะ เออก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้นะครับในเรื่องของการขนของขนของ ขึ้นมานั่งชอบในเรื่องของการยกตัวขึ้นมานะครับ นะมีกระดูก ดีแต่ตึงหลังไว้นิดนึงนะนิดเดียว นะครับตัวเนี้ยนะมันไม่ราบมันไม่เรียบเหมือนกับเจ้าตัว RD6 นะอันนี้ยังถือว่าเป็นจุดอ่อนอยู่นะอันนี้ยังแปลกใจทำไมมันไม่เรียบวะ เออธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นรถไฟฟ้า อุโมงค์นี้ต้องไม่มีละนะครับแต่นี่น่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าตัว Travo ก็เลยมีอุโมงค์มาด้วยนะครับเนี่ยมันก็เลยพื้นที่ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ให้ ยู เอส บี ซี มาสองจุดเยี่ยม ช่องแอร์นะครับสองจุดแต่ว่าดูวัสดุเห็นไหม วัสดุกระโหลกตัวนี้มันจะไม่ได้เนียบมากมายก็แต่ก็ไม่ได้แย่นะให้ ยู เอส บี ซี มาก็ถือว่า ให้มาดีนะครับแต่พัฒนาขึ้นมาดีขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Revo ตัวเดิมนะครับ โอ้โหนี่เบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ มีที่แขวนแกงให้เราด้วย <laughs> นี่มีถุงแขวนแกงด้วยนะครับแขวนกระโปรงกระเป๋าสำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่ของให้มาทั้งสองเบาะนี้หน้าซ้ายขวาดีมากนั่งได้นะครับแต่หลังแอบตึงไปนิดเดียวแต่ถือว่าเฉียบนะมือโหนจับแบบนี้อันนี้ให้มาเป็น ลดคอสหน่อยเหมือนกันนะให้มาเป็นแบบ fix ไม่ได้ให้มาเป็นแบบหลบได้นะครับแต่ก็โอเคให้มาก็ดีไปดูด้านหน้าดีกว่าแต่ผมว่าราคาไม่ถูกกับตัวนี้นะปะปะปะดูด้านหน้าดีกว่าปะ นะครับเปิดเข้ามาด้านนี้ไม่ได้ดูหรูหราอะไรนะดูแบบใช้งานเลยนะดูท่านผู้ชมดูวัสดุนะครับเนี่ยวัสดุใช้ร่วมกันเยอะเลยเนี่ยใช้กับตัว Land Cruiser ด้วยนะครับในตัวของ ตัว ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ โอเค อันนี้เป็น เป็น soft เลยเว้ยเฮ้ยตัวนี้เป็น soft นะครับตัวนี้เป็น soft เอ้ยข้างหน้านี้ดีนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งตัวนี้เป็น soft นะกระจกไฟฟ้าสี่บานปรับกระจกมองข้างอยู่ด้านนี้ โหน ไฟฟ้าแต่ให้ไฟฟ้าเฉพาะผู้ขับนะครับผู้โดยสารตอนหน้ายังเป็น manual อยู่เบาะนะ ให้มาคู่ก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นมา โหจะเบาะนั่งมันแปลกๆนะครับ manual นะครับปรับ อ่ะ เบาะดี แปลกๆแต่นั่งดีเหมือนกับเจ้าตัว Travo Diesel ทุกประการ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมีมาให้นะครับด้านซ้ายก็เป็นในเรื่องของการปรับหน้าจอกลางตัวนี้ สิบสองจุดสาม นิ้วให้มาโคตรดีลงตัวนะเดี๋ยวเรากดดูนะครับ นี่นะขึ้นมาดีและหน้าจอมาตรวัด สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนเจ้าตัว Overland อยู่แล้วแต่การแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับเพราะนี่มันเป็นไฟฟ้านะนี่ก็ Apple CarPlay ได้ Android Auto ไร้สายได้ช่องใส่เศษตังค์นะ Drive Mode มี Drive Mode มาให้ด้วยแล้วก็มีโหมดที่แตกต่างนะครับจากเจ้าตัว Overland นะโหมดขับขี่เนี่ยมีโหมดโม โมเกาโมกุลอะไรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการออกตัวที่พื้นผิวที่ไม่เรียบนะครับเขาบอกว่าใช้งานสำหรับงานเหมืองอันนี้ก็คือตลาดส่งออกนะครับเปลี่ยนจาก Deep Snow มาเป็นโมกุลโมกันนี่แหละก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าดูดีมี traction control เกียร์เป็น shift by wire ดีมาก Auto Brake Hold Parking ไฟฟ้านะครับมี Wireless Charge ให้ด้วย สิบห้า วัตต์นะครับที่วางแก้วน้ำสองแก้วอันนี้ก็เหมือนกับเจ้าตัว Overland อยู่แล้วนะครับเฮ้ยมีปลั๊กไฟให้ด้วยท่านผู้ชมมี Power Outlet ให้ด้วยแล้วก็มีปลั๊กไฟนี่ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ มาให้ด้วยหุยดีมากอันนี้ดีชอบ โอ้ยทำงานทำงานได้เลยเจ๋งเว้ยแล้วดูมันใหญ่ดีนะแต่ฟังก์ชันฟังก์ชันใช้งานเนี่ยเหมือนกับเจ้าตัว Overland นะเนี่ยเปิดมานะครับช่องนี้ชอบนะครับใส่น้องใส่น้ำดีนะแล้วก็ปรับ เกะเกะนี่นะ เอ้ยดีเว้ยเฮ้ยงานดี นะครับงานเหมือน Overland งานดีที่วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำสองด้านนี้ ให้มาดีตัดแสงออโต้ตัวนี้นะครับ ที่ใส่แว่นตาไฟเป็น แอล อี ดี นะไฟเป็น แอล อี ดี นี่ก็ต้องเหมือนกันโอ้โห โคตรแย่อันนี้เสียใจว่ะอันนี้มันน่าจะมีกระจกกระจกให้นะและอันเนี้ย วัสดุตรงเนี้ยของ Toyota เนี่ยตั้งแต่ Overland แล้วนี่มันดูกองแกงเกินไป มันดูถูกไปอันเนี้ยอันเนี้ยแต่ให้สำหรับผู้นั่งโดยสารมาแต่ก็ไม่มีไฟให้แล้ววัสดุมันดูมันดูถูกเกินไปหน่อย นะครับนี่คือเจ้าตัวกระบะไฟฟ้าคันแรกนะครับของ Toyota เดี๋ยวเราไปดูที่บอกว่าเขาตัว Diamond Guard นะที่อยู่ด้านล่างว่ามันเป็นแผงกันกระแทกด้านล่างเป็นอย่างไรตรงนู้นเขาโชว์อยู่ไปดูกันเลยเดี๋ยวไปสรุปกันครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูไอ้ตัวรองที่เขาเรียกว่า Diamond Guard กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนี่นี่ทางโตโยต้าเขาตั้งโชว์ไว้แล้วนะครับนี่ดูแผ่น จากนี่ได้เลยนะครับเนี่ยเป็นแผ่นที่เขาชิวด้านใต้ไว้หมดเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้ถ้าส่งออกหรือว่าในประเทศเราเองในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อคุณต้องลุยและดูแผ่นกันกระแทกของเขาครอบมาตั้งแต่ตัวนี้นะครับมาตั้งแต่ด้านหน้านี้เลยนะนี่กันกระแทกตั้งแต่ด้านหน้าไปจนสุดด้านท้ายเลยนะครับปกป้องในเรื่องของแบตเตอรี่ปกป้องในเรื่องของมอเตอร์ขับมาครบเพราะอะไรครับเพราะว่าของเขาเนี่ยมีระบบการขับเคลื่อนที่เรียกว่า Multi Terrain Select นะดังนั้นเนี่ยต้องไปลุยต้องไปฝ่าฟันกับพื้นที่ที่มันไม่ปกติเพราะว่าอย่ามองแค่ว่าเขาใช้แค่ในบ้านเราเขาใช้ในต่างประเทศด้วยดังนั้นเนี่ยเขาต้องใช้งานหนักในหลากหลายรูปแบบเขาก็เลยต้องออกแบบมาแบบนี้นะครับและระบบการขับเคลื่อนเขาการถ่ายเทน้ำหนักหน้าหลังนี่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะก็ต้องถือว่า น่าดูเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่าช่วงล่างเขาเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเบาะน่งเบาะนั่งเขาก็ให้มาดีนะครับ เบาะนั่งนี่ก็เป็น Softtex นะ เบาะหนังที่เราดูเมื่อกี้สักครู่นะครับ ก็เป็น Softtex ก็ถือว่าให้มาดีให้ Toyota Safety Sense ระบบช่วยขับมาดีนะ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งเป็นแบบ Stop and Go ก็มีมาให้ กล้องรอบคันก็มีมาให้คุณ ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดี แต่ว่ายังไม่รู้ว่าระดับราคาเป็นอย่างไร feeling ช่วงล่างจะเป็นอย่างไร feeling ช่วงล่างจะเหมือนกับ RD6 ของ Riddara หรือเปล่า Riddara นั้นเป็นกระบะไฟฟ้าที่ผมบอกเลยเลยว่าขับดีที่สุดในตลาดคันหนึ่ง เจ้า Toyota Travo E จะสู้ได้หรือเปล่า ในเรื่องของการขับเคลื่อนนะ ในเรื่องของการขับขี่ feeling พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย อี พี เอส ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย เช่นเดียวกัน น่าสนใจว่าไปได้หรือเปล่าไหวหรือเปล่า แต่ระดับราคาก็ต้องมารอลุ้นกันว่าระดับราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าไม่ถูกแน่ๆ ห้าร้อย คันที่ตั้งเป้าขายไว้ในปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้นก็ไม่ได้เยอะมากมาย พอไหวกับเป้าขายที่เขาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าตลาดในบ้านเราตลาดกระบะไฟฟ้ายังไม่ได้เติบโตมากนักนะครับ และการขายของ Toyota นะครับในตัว TRAVO-e กระบะไฟฟ้าคันนี้เนี่ยราคาไม่ได้รวม Wall Box นะเขาแยกขาย Wall Box นะครับ ถ้า Wall Box ในเฟสเดียวนะ ไฟ หนึ่ง เฟสเนี่ย เจ็ด กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับ สี่หมื่นสองพัน แต่ถ้าเป็นไฟ สาม เฟส ปล่อยไฟ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวเนี่ย ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้น เฮ้ย เป็นผมนะ ผมเลือกติดตัว สาม เฟสเลย ห้าหมื่นสองพัน เพราะคุณสามารถที่จะใช้กับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ คันอื่นๆ ได้ด้วยนะครับ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ตามมาตรฐานของ Toyota เหมือนกัน ความเป็น TRAVO-e ได้เปรียบแน่นอนในเรื่องของศูนย์บริการ ได้เปรียบแน่นอนในเรื่องของอะไหล่ต่างๆ ประกอบในประเทศ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นว่าชิ้นส่วนไหนจะไม่มีชิ้นส่วนไหนจะรอนาน ถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือจุดเด่นมาก ๆ เข้าศูนย์บริการทั่วประเทศ สี่ร้อย กว่าแห่งของ Toyota นั่นก็ทำให้เจ้า TRAVO-e กระบะไฟฟ้าคันนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งในเรื่องของบริการหลังการขาย มีความแข็งแกร่งในเรื่องของความเชื่อมั่นของลูกค้าได้มากกว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่เป็นกระบะไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่เราต้องไปลองขับกันว่า feeling การขับของเจ้า TRAVO-e เนี่ยเป็นอย่างไร นุ่มนวลไหม เวลามีโหลดบรรทุกแล้วเนี่ยไปได้ไกลแค่ไหน เวลามีโหลดลากจูงจะไปได้ไกลแค่ไหน นั่นเป็นการบ้านของเราที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเจ้า TRAVO-e ให้มากกว่านี้ ในวันนี้เราพาท่านผู้ชมมารู้จัก TRAVO-e แบบคร่าวๆ ในครั้งหน้าเป็นการลองขับ แล้วเรามาดูกันว่าเจ้ารถคันนี้กระบะไฟฟ้าของ Toyota คันแรกของเขาเจ๋งแค่ไหน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่กับเจ้า TRAVO-e คันนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ และเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ